August Style เพื่อนๆมาพบช่องออกัสตานะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวคันเบ็ดตกปลา
คันเบ็ดตกปลา
ใช่แล้ว เพื่อไม่ให้การเสียเวลา
อะไรนะเอาอีกรอบสิ
เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย
อ๋อไป แม่เป็นไงเดี๋ยวเวลาลา รีบไปไหนตัดทางนู้นสิ
ไปตรงไหน
นี่ไง ตัดเลย สั่งมาจากไหนแล้วครับเนี่ย
Shopee
ปีอีกแล้วครับท่านผู้ชม
สั่งของอะไรไม่พ้น Shopee หรือว่าลาซาด้า
อ้าวพอแล้วดึงออกมาเลย มีอะไรบ้างแนะนำเอากรรไกรออกก่อนครับพ่อกลัวโดนมือ
นี่เป็น ส่วนนี้
ไหน ยาวไหมอันนี้คือ
ยาวสั้นๆ
คันเบ็ด
แต่สมิธ
วางไว้คันเบ็ดได้มาแล้วหนึ่ง่
นี
พ่อสั่งไปแต่คันเบ็ดนะ
แล้วเขาของแถมมาให้ไง
เอานี่ของแถมมานี่ทุ่นได้ทุ่นมาอีกหนึ่งอันโอ้
สีเหมือนของเก่าเด๊ะเลยอ่ะ สีเหมือนของเก่าเด๊ะเลยอ่ะ
พ่อค้าใจดี
นี
อันนี้อะไรแถมอันนี้ก็แถมอีกอันนี้เป็น
่
อ๋อแถมตัวเบ็ดมาให้ด้วยเอายื่นเข้ามาใกล้ๆ
ตัวเบ็ดให้ด้วย
โอ้แถมตัวเบ็ดด้วยอ้าวหมดหรือยัง
เมื่อกี้ยังเห็นอะไรอยู่นะ อะไรนุ่มๆมาก
อ๋ออันนี้น่าจะเป็น
อาหารปลาหรือเปล่า
เหยื่อ ดูดิเอาทำดีๆ
พ่อค้าใจดีพ่อค้าใจดี
เอาดูข้างหน้า เอากลับหัวกลับหางแล้ว นี่เป็นปลาเกล็ดนะครับ
เราใช้ได้คือหมอ
เอาถุงมานี่เอาถุงมาให้พ่อทิ้งก่อน เราได้มาทั้งหมดกี่อย่าง
สี่อย่าง
กี่อย่างโอ้โห อันนี้เราดูคันเบ็ดดิ คันเบ็ดอันนี้เป็นประเภท
ชิงลือ
ชิงหลิว ชิงลือเลย
ชิงลือ
ชิงหลิว
ชิงหลิว
แกะออกมาสิ
กูแข็งอยู่นะ
นี่เป็นขนาดอะไร
ขนาด450 เมตร
4 เมตร 50
นี่ดูตรงนี้450 เมตร
ไหนลองยืดสิ
มันยืดได้ด้วยเหรอ
เอา
ยืดยังไงยืดไม่เป็นเลย
จะรีวิวยังไงยังไม่รู้นี่แกะอันนี้ฝามาก่อนใช่ไหม วัสดุทำมาจากอะไร
เหล็กไง ก็วัสดุก็ต้องทำมาจากเหล็กไง
กา กาไฟหรือเปล่า
ไว้
ใช่หรือเปล่าว่าจำไม่ได้ละอันนี้
ดูตรงนี้มันเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้เลย
นี่ไง มันไม่ใช่นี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 ่เห็นเปล่า
หูยาวนะ
เอาดึงค่อยๆดึงออกมาทีละอันสิ ให้ แล้วท่านผู้ชมจะเห็นได้ท่านผู้ชมจะเห็นได้ยังไง
ว้า เสร็จแล้วมั้ง
สุดแล้วก็มีขั้นที่สองต่อไปอีก
ขั้นที่สอง
นี่ไง เราก็ ออกมาสิครับ เห็นเปล่า
หูโคตรยาวว่ะ
เอาละไปแล้วทีนี้ได้เรื่องไหมเนี่ย เอาเห็นไหมนี่ไง
ยังกับมากระบองหงอคง
ดึง ไม่ใช่ครับทำให้ตึงก่อนไปเดินดูดิ
ยังกับกระบองหงอคง
โอ้
ยาวจัดจัด
ยาวมากเลยเบ็ดที่พ่อค้าแถมมาให้เป็นเบ็ดเบอร์
เบอร์ 5 ใช่เป็นเบ็ดเบอร์ 5ครับ อันนี้ก็เป็นทุ่นชิงหลิว
ชิงหลิวไม่ยาวเลยครับ
โคตรยาวเลย
สั่งเบ็ดแถมทุ่นแถม
ชิงหลิวแถมเป็ด
เบ็ด แถมอาหารถุงน้อยๆและอาหารนี้เราต้องไปผสมอะไรไหมตอนเราตก
เก็บ ต้องไปผสมกับลำครับลำให้มันละเอียด
ลำละเอียด
ใช่
ใช้ในการตกปลา
ใช่ถ้าเราไม่มีเหยื่อมันก็ตกไม่ได้
เบ็ด ปลาจะกินอะไรอ่ะกินเบ็ดเปล่าๆเหรอ
กินเบ็ดตกอะ
ปกติพ่อเห็น พ่อพาเราไปตกก็ใช้แต่เบ็ดไม้ไผ่ไง
ใช่ไอ้เบ็ดไม้ไผ่
พ่อก็เลยสั่งอันนี้มาให้เราเผื่อ ตกเก่งขึ้นไง
ใหญ่ ผมปกติผมตกก็ได้แต่ปลาตัวเล็กอะ
<laughs> เบ็ด
ตกได้บ่อยแต่ได้แค่ปลาตัวเล็ก
อันนี้ที่พ่อสั่งมานี่ตกได้ทั้งกุ้งด้วยนะ
ได้ด้วยหรือ
กุ้งฝอยไง
ไม่หาเลยไม่หา
ไม่เอาไม่เอา แล้ว แนะนำที่เบ็ดนี้เราซื้อมาในราคาเท่าไหร่
เท่าไหร่อ่ะ
เงา พ่อซื้อมาในราคา125 บาท เป็นยังไงบ้างราคากับ
ว่าคุ้มนะ
วัสดุ
125ถือว่าคุ้มนะ ไอ้นั่นผมนึกว่าโอ้โหโคตรยาวอ่ะ
ก็4.50 เมตรไง ถือว่าคุ้มไหม
ถือว่าคุ้มนะครับมันมีแถมไม่นี่มาให้ด้วย
ได้หลายอย่างเลย พ่อค้าใจดีไง อ้าว เงียบ
เดี๋ยว
ยอดเลยนี่เดี๋ยวไปลองดูว่า
ยาว
เขาบอกว่ารับน้ำหนักได้กี่กิโล
2 กิโล
อ๋อจำได้อยู่ <laughs> เดี๋ยวไปลองดูข้างนอก
เอาอะไรมาวัดน้ำหนักดี
เอาก็เอาเดี๋ยวเราไปลองตกจริงเลย
ฮะ
วัดปลาเลยวัดปลาในบ่อเลยดูดิว่ามันจะรับน้ำหนักได้ไหม
มาเนี่ยบอก
เดี๋ยวเราว้าไปบ่อเลยเดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์เลยเดี๋ยวเราทดสอบให้
มา
เพื่อนๆดูเลยครับ ว่าเบ็ดนี้ดีจริงฮะ
ปลาขึ้นแล้ว
ปลากินแล้วเอาดึงนี่ดึง ดึงโอ้โหดูเบ็ดครับ เบ็ดงูเบ็ดดึงนี่ดิ โอ้โหดูเบ็ดงอดึงขึ้นนี่ปลาตัวใหญ่มากเลยครับ ดูดิดูท่าดึงเบ็ดครับดู สุดยอดเลยครับ
Oh my god.
เหนื่อยละ
เหนื่อยแล้วเหรอ
ไม่เอาแล้วอ่ะ
ไม่เอาแล้วเหรอเอานี่ ยกสิ นี่ปลาครับ <laughs> แค่นี้เหนื่อยยกไม่ขึ้นเลยเหรอนี่แค่ขวดน้ำนะเนี่ย
ป วดแล้ว มันแบบ
ไหน โอ้เบ็ดโค้งสวยมากเลยโค้งงอแบบ
ขำๆนะครับเพื่อนๆ
ขำ
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย